ติวสอบนักวิชาการสาธารณสุขวันละหนึ่งข้อ วันนี้โจทย์ถามว่าใครเป็นประธานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือที่เราเรียกว่าคสช ข้อแรก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ข้อสอง นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกที่ได้รับมอบหมาย ข้อสาม เลขาธิการสำนักงานสุขภาพแห่งชาติ หรือข้อสี่ ประธานสปสช นะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังอธิบายเรื่องของประธานคณะกรรมการเนาะ อยากให้ฟังอีกเรื่องนึง ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่มันเชื่อมกันเนาะ เวลาเราจำเราจะได้จำได้ครั้งเดียวนะคะ เราจะได้ตอบได้หลายข้อด้วยเนาะ อ่ะ เรื่องนั้นก็คือเรื่องของการรักษาการนะคะ พรบที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ เป็นพรบสุขภาพแห่งชาติตรงนี้นะ ซึ่งมีผู้รักษาการอยู่ทั้งหมดสองท่านก็คือหนึ่งนายกรัฐมนตรี สองรมตว่าการกระทรวงสาธารณสุข อ่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนิดนึง รักษาการนะ รักษาการหนึ่งนายก สองรมต สาธารณสุข อ่ะ ขีดเส้นแบ่งไว้นิดนึง ส่วนคณะกรรมการคสชใช่ไหม คสช นะคะ เล่าให้ฟังนะคะ เรื่องของพรบสุขภาพแห่งชาติตรงนี้นะ มีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เป็นคณะกรรมการชุดใหญ่นะ เขาเรียกว่าคณะกรรมการค คสช นะคะ ซึ่งคณะกรรมการคสชนี่มีประธานก็คือผู้ที่รักษาการ นี่แหละเป็นประธาน แต่ทีนี้เราจะเอาใครดีถ้าสมมติว่าเราอยู่ในห้องสอบเนาะ ต้องเลือกระหว่างนายกกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เราจะเป็นต้องเลือกคนที่มีตำแหน่งลำดับศักดิ์ที่มันสูงกว่าถูกต้องไหมเอ่ย เขาก็เลยเอานายกนี่เป็นประธาน อ่า ทีนี้นายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นประธานแล้ว แล้วรมตสาธารณสุขเราล่ะทำหน้าที่เป็นอะไรเอ่ย ทำหน้าที่เป็นรอง รองประธาน โอเคไหมเอ่ย อ่า ไหนๆพูดถึงเรื่องของการรักษาการต่อแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องของการบังคับใช้ด้วยนิดหน่อยแล้วกันเนาะ ในพรบห้าพรบนี้นะคะ ที่เราจะใช้ในการสอบสาธารณสุขเนาะ มีผลบังคับใช้วันถัดไปจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาในทุกพรบเลย รวมถึงพรบสุขภาพแห่งชาติอันนี้ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ด้วย ยกเว้นเรื่องของพรบโรคติดต่อใช่ไหมที่กำหนดพ้นหนึ่งร้อยแปดสิบวันไปแล้วพรบเดียวที่เหลือคือใช้วันถัดไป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 หมดเลย โอเคไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้ย้อนกลับไปตอบโจทย์ข้อเมื่อกี้ของเราที่เขาถามว่าใครเป็นประธานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ประธานเรารู้แล้วใช่ไหมว่าคือคนเดียวกันกับคนที่รักษาการ ซึ่งรักษาการมีอยู่สองคนคือหนึ่งคือ นายก สองคือรมตสาธารณสุข ทีนี้เราจะเลือกใครดีระหว่างนายกกับรมตสาธารณสุขที่ทำหน้าที่เป็นประธาน เราก็ต้องเลือกคนที่มีลำดับศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าใช่ไหม นั่นก็คือนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกที่ได้รับมอบหมายนะคะ เขาจะทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ประธานไปแล้วถ้าสมมติว่าเขาถามเรื่องรองประธานของคณะกรรมการคสช เราตอบได้ทันทีเลยไหมเอ่ย เมื่อนายกไปเป็นประธานแล้วเหลือรักษาการอีกหนึ่งท่านคือใครคะ รมตว่าการกระทรวงสาธารณสุขเขาก็เลยทำหน้าที่เป็นรองประธาน โอเคไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึง ถ้าเขาถามเรื่องผู้รักษาการ เราท่องมาแล้วเนาะผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติพรบสุขภาพแห่งชาตินั่นก็คือใครคะ นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เนาะเพราะว่าพรบนี้มีนายกเข้ามาร่วมรักษาการด้วยเพราะมีคณะกรรมการที่สำคัญคณะกรรมการหนึ่งคือคณะกรรมการคสชอ่าแล้วถ้าสมมติว่าเขาถามเรื่อง การบังคับใช้ของพรบสุขภาพแห่งชาติว่ามีผลตั้งแต่เมื่อไหร่เราตอบได้ทันทีเลยว่ามีผลวันถัดไปถูกต้องไหมเอ่ยเพราะว่าเราสอบสาธารณสุขอยู่ห้าพรบทุกพรบมีผลบังคับใช้วันถัดไปหมดเลยยกเว้นพรบอะไรนะ โรคติดต่อใช่ไหมที่มีผลเมื่อไหร่นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบวันอ่าโอเคไหมเอ่ย